โอ๊ยไม่กล้ากิน
อ๋อ
อุ้ยฉันร้อนอะสนใจฉันก่อนโอ้โหมึงจะกินอย่างเดียวเลยโอ้โหมึงจะกินอย่างเดียวเลย
ดูทรมานอ่ะดูทรมานอ่ะ เต้าหู้ทอดไป
อย่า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 
Surprise, motherfucker.
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลวกปาก
นี่ดู skill
จัดไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
แล้วอันนี้ต้องเล่นไงอ่ะ นี่หมูทอดหยิบปั๊บกินเลย เอาใส่หม้อดีกว่าเอาใส่หม้อดีกว่า
ถ้าไม่ครบ100ไม้เราไม่เลิก
เพื่ออะไรก่อน ไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ EngEngGoEveryWhere นะคะอิงค่ะ
บอลครับผมนั่งกันอยู่อย่างนี้ยังไง
ไม่ต้องเดานั่งรอแบบนี้คือที่ไหน
ที่นี่คือสุกี้จินดาแต่สาขาลาดพร้าววังหินนะครับผม
ใช่เนื่องจากอะไรทำไมเราถึงได้มาวันนี้
เมื่อคืนไงเราขับรถผ่านไงคนแบบเนืองแน่นมาก
3-40 รออะไรรออะไรกัน
ไม่ไหวนะจะให้ต่อแถวนะ เราเลยตั้งเป้าเลยว่าวันนี้ต้องกินให้ได้
Yeah
เราจะลองมาแต่เช้าเลยตอนแรกคิดว่าร้านมันเปิดเราจะมาเลยจะกี่คิวก็จะรอวันนี้แต่บังเอิญโชคดีมากพอเรามาถึงปั๊บมีคิวให้กินได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินกันนะครับแต่ก่อนไปกินกันก็อย่าลืม
กด Subscribe ให้อิงด้วยนะคะ
โอเคเมื่อพร้อมแล้วไปกินกันเลย
ไปกินกั น คนแน่นมากทุกคนแน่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 นดูดิแต่เราอยู่ที่
ไป ชั้น 3
ชั้น 3เดินวนไปสู้ๆเขานะถึงชั้น3ที่ของเราแล้วนะคะ ครับผม
ครับ งั้
อันนี้เป็นเมนูนะคะทุกคนเอาแบบว่าเผ็ดๆนะคะอันไหนดีคะ
นเธอเป็นหม่าล่ามันวัวนะ
โอเค
ของผมเอาหม่าล่าธรรมดาคือจริงๆทุกคนก็รู้แล้วแต่ว่าอันนี้เราเล่าให้ฟังหน่อยก็คือมาถึงก็สั่งน้ำซุปนะหม้อละ49 บาทมีก็ได้หมดตามที่เขียนไว้นะอาหารก็จะตามสายพานก็หยิบเลยมันก็จะมีราคาแปะไว้ว่าอะไรไม้เท่านี้สีนี้อะไร
สีเขียวสีชมพู5 บาทสีเขียว 10 บาทสีเหลือง 20เป็นคอนโดถาดอะถาดเหลือง20ถาดแดง30 ถาดขาว50บาทซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าเรากินอะไรบ้าง
5 บาทสีเขียว 10 บาทสีเหลือง20 30 ใช่เป๊ะ เป๊ะมากเพราะมันแปะอยู่ตรงนี้นะข้อมูลมันแปะอยู่นี้แล้วก็น้ำก็อยู่ที่ตู้ไปหยิบได้เลยรวมถึงน้ำจิ้มด้วยจิ้มก็
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มพอแล้วอ๋อ
อันนี้เล่นไปแล้ว น้ำจิ้มก็คือตักไม่อั้น30 บาทโอเคไปทำน้ำจิ้มกันก่อนดีกว่า
พริกแบบจุกๆหม่าล่าเผ็ดยังไม่พอเราเอาอีกเพื่อความแซ่บนัวอ่ะเราได้น้ำกันละ
น้ำซุปยังไม่มานะ
น้ำซุปยังไม่มาได้น้ำละหวังเล่าฉีเขาก็แนะนำมาคือเวลากินหม่าล่ามันจะเผ็ดร้อนก็กินหวังเล่าฉีมันจะทำให้ช่วยดับร้อน
รอแป๊บนึง แล้วน้ำแข็งก็เหมือนเดิมตักฟรีเหมือนกัน
อันนี้น้ำอะไรคะ
อันนี้เป็นแบบฮิตมากอันนี้ดังมากอันเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่เป็นนมเหมือนนมหวานอ่ะเออใช่ใช่
จริงเหรออะไรเปิดดิดมดมหน่อย
อืม
รสชาติเป็นไงหวานเลยเหรอ
หวานดี อันนี้เราก็อยู่กันที่สาขาวังหินซึ่งเขาบอกว่าเป็นสาขาสอง
สาขาวังหินซึ่ง ใช่ Y2K เหรอ
ใช่ <laughs> เป็นสาขาสองซึ่งเขาก็เปิด 11 โมงถึงตี
อ่า
4เหมือนกัน
ตีสามตีสี่มาคนมันเยอะ
เขาก็แนะนำให้มาตอนประมาณเนี่ย 11 โมงหรือไม่ก็ประมาณบ่ายสองอย่างอันนี้เรามาก็ฟุกมากมาถึงไม่ได้จองคิวเลยเลยเดินขึ้นได้เลยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
11 โมงเช้า อุ้ยหม้อมาแล้วว่าตกใจอ่ะ <laughs> ฉันแจกอาวุธแล้ว
แต่ว่าอันนี้เรามาประมาณบ่ายโมงนะเออบ่ายโมงนะ
เที่ยงเอ้ยบ่ายโมงเออบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมง
แล้วก็มาถึงปั๊บก็ให้ขึ้นได้เลยไม่ได้ต่อคิวเลยเลยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาสองคนด้วย
ใช่ ถ้ามาหลายคนอาจจะต้องรอเพราะเมื่อกี้มีคนรอหน้าร้านนะ
ไอ้ที่เป็นไม้ไม้นี่คือหยิบทีละไม้ถูกไหม
ถูกแฮม ลองลองลอง
โอเค
อันนี้อะไรอันนี้ไส้กรอกชีสเหรอนี่
นี่ให้เป็นลูกชิ้นชีสใช่ไหม
แต่ถ้าเราหยิบมาถ้าเราไม่ชอบเราจะให้เธอชิมด้วย
เยี่ยมมากเลยเป็นวิธีที่ดี
เอา basic basic ก่อนเนาะนี่คือปูอัสอันนี้คือ
โอเคปุ๊บอ่ะ
ชิ้นกุ้งหยิบมาแล้วเรื่อยๆตอนนี้หม้อเดือดปุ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 ด
คือข้างหน้าก็เลือกกินไม่ถูกเลยกุนเชียงก่อนแล้วกัน
เออ เอาพวกนี้นะที่เราเลือกมาก่อนลงหม้อ มาได้เวลาชิม โอ้ยเขาบอกร้อน นี่
อืม
เนื้อใส่ไปเลยเราต้องเริ่มสตาร์ทกันที่เนื้อดีกว่าแจ้ง
แจง
โอ้ยอันนี้เผ็ดร้อนอ่ะ อืม
อร่อยนะ
อืม
เป็นไงดีไหม
ดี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 
อืม
อืม
ร้อนมาหนึ่งเดไม่รู้เหมือนกันมันแบบหน้าตาดีเป็นของทอดทอด
อันนั้นอะไรอ่ะ หน้าตาดีว่ะ แจง อร่อยอร่อย
ดีเลยอะ
โอ้ยเผ็ดอ่ะชิ้นกุ้งพร้อมกัน
ไป
อ๋อต่อเนื่องนะสั่งหม่าล่ามาแล้วบออันนี้มันเผ็ด
มา ตีนไก่เลยนะ
อุ้ยอุ้ยผ้าคีริ้วอ่ะนี่
อืม
ต้องใส่ปะผ้าคีริ้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินไปกี่ไม้มามามาต่อเนื่องค่ะนี่
อืมอ่ะเนื้อไปกินเอาแล้ว
หนึ่งสอง
เพิ่มเลยเหรอระวังนะอันนี้โอ้โหควันแบบพวยพุ่งเลยอ่ะ
โอ๊ยไม่กล้ากิน
อ๋อ <laughs>
ดีมากมาที่รากบัว ฮะยังไม่สุกอ่ะอาจจะต้องต้มก่อน
ใช่รากบัวใหม่จะต้องนานกว่านั้นหน่อยมาเรามาดูที่อันนี้ของเราบ้าง
ซูดอะซูดไปเลย
ซูดเลยเนี่ยคือจริงๆอ่ะไอ้น้ำซุปของมันอ่ะแทบจะไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยนะเผ็ดร้อนอยู่แล้วอ่ะ
บอกตรงว่าไม่ยอมแพ้งานนี้ไม่งานดวลกันอยู่แล้วปะ
ลองฝึกซูดดิ
ของจริงเขาซูดยังไง
เน้นๆ
โอ้ยเสียว อุ้ยฉันร้อนอะสนใจฉันก่อนโอ้โหมึงจะกินอย่างเดียวเลยโอ้โหมึงจะกินอย่างเดียวเลย
เอาตะเกียบรูดมันขึ้นไป เออจะหมดแล้วดูทรมานอ่ะดูทรมานอ่ะ มาปลาหมึกดูนะความกรึบกรับของมันกรึบไหม
จะเปลี่ยน เอาอีก
นี่เอาไปอีกตัว
ปลาหมึกอย่างต่อเนื่อง
โหค้างเรียบร้อย ไอ้หม้อนี่ก็ร้อนเร็วเหลือเกิน
อ๋อเส้นต้องพักก่อนต้องเอามาพักให้มันแบบไม่ร้อนอ่ะ
ร้อนไป เต้าหู้ทอดไป
อย่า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 
Surprise, motherfucker.
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลวกปาก
เส้นมันนี่มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ใสๆมันจะหนึบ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 
อืม
แต่ว่าทุกอย่างต้องพักก่อนปะ
ใช่ใช่มันควรจะพักก่อนเพราะมันร้อนเหลือเกิน
นี่
อ่า
ปลา
ปลา
ปลาอะไรไม่รู้
ดอลลี่หรือเปล่า
ต้องหมุนตามเลยปะ
ไม่ใช่นั่นกล้องเออนี่อาจจะเป็นแค่ปลา
อ๋อ ตอนแรกที่เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าแบบว่าเอ๊ะเปิดแอร์เย็นจังวะแต่เข้าใจละนั่งตรงเนี้ยแม่งร้อนมาก
เออมันร้อนมากเลยนะนี่กึ๋นไก่อันนี้ชอบมากเลยบอกเลย
สุกยังอะ
ถูกแล้ว
อะไร
กรึบกรึบได้มาตรฐานชอบความกรึบกรับอยู่แล้ว
อ่ะมาที่อะไรนะ
ผ้าคีริ้วเป็นการเจอกันระหว่างเครื่องใน
ไป เส้นนี้ต้องเข้าเส้นนี้อร่อย เส้นบุกกินแล้วไม่อ้วนแต่ที่กินมาทั้งหมดอะ
อ้วนนี่น่าจะเป็นลูกชิ้นชีส
ร้องไห้แล้วเนี่ยทำไมทำกับเราแบบนี้อะ ทำกับเราแบบนี้ไม่สนใจกูเลย
ดูชีสดูชีส โอ้โห <laughs> นี่บิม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 
แต่เราจะใส่ไปเลยทั้งลูกนี่ดู skill
จัดไป
โอ้โอ้โอ้
ร้อนร้อนร้อน ข้างในชีสมันระอุเลยนะ
หนังข้างในตอนนี้หลุดแล้วนะ
ระหว่างที่คุณอิงกำลังพักรักษาตัวเราจะโชว์การ skill การซูดให้ดูนะฮะ
เอาไป เสียวเข้าตา
อืม เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ดีนะคือแบบพอเรากินเผ็ดๆแล้วมากินนมอ่ะเอ้ยมันหายเลยนะมันเหมือนช่วยตัดเลยนะ
อ่ะไม่เอาเลยแม่งร้อน
อ๋อ <laughs> ของนี่ต้องรีบเอาขึ้นมา
ยอมแพ้
standby พักไว้จะได้กินอย่างต่อเนื่อง
ผมชอบดีมากเลยอ่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เส้นมัน
เส้น เออ
บอกเลยอ่ะสาขานี้ต้องเจอฉันบ่อยอ่ะเพราะฉันรู้เวลาแล้วเขาบอกให้มาเช้าๆหน่อย11 โมงบ่าย 2อย่างเงี้ยไม่ต้องรอ
ได้นี่
เห็ดหูนู
yes
เออไป
นี่อ่ะโกยพริกกันแบบว่าแน่นๆไปเลย
เป็นไง
ร้อนร้อนร้อนเหมือนเดิม ลูกชิ้นเนี่ยเวลามันร้อนอ่ะมันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะจะลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นอะไรพอร้อนปั๊บรสชาติเดิมรสชาติเดียวกัน
ทำไม
แป้งกับร้อนๆอ่ะแยกไม่ออกเอางี้ดีกว่า
มานี่
กินตอนมันเย็นนิดนึงดีกว่านี่ซูดไปซูดไป
โอ้โห ร้อนที่เนี่ย
ซูดไปซูดไปผมจะจัดการเส้นนี้ให้
เป็นไง
ธรรมดา
มามั่งมั่งมั่ง
นี่นี่ นี่อันนี้ปลา
นี่เนื้อเรามันสายเนื้ออยู่แล้ว
จะสุดทางแล้ว นี่มันต้องงี้
อุ้ยเนื้อดี
เนื้อดีเลยนะจริงๆปกติอะคาดเดาไม่ยากว่าเนื้อเพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้ถาดดำอะสำหรับเนื้อไป เย่
skill นี้มันต้องได้
จะเบาๆแล้วเอานี่นี่นี่อันนี้เริ่มดีละเดี๋ยวครั้งหน้าลองลืมตาดู
เออ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ทำอะไร
ไม่อายคนอื่นเหรอ
ทำอะไร
จามอ่ะ
แล้วอันนี้ต้องเล่นไงอะ
อืม
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
เวลาพักเอาไว้แล้วกินนี่มันได้ feel ดีนะ
นี่ ยังไปต่อที่เนื้ออยู่ move on จากเนื้อไม่ได้
เนื้อมันอร่อยนะ
รู้สึกหม่าล่ากับเนื้อมันเข้ากันอ่ะอันนี้อะไรที่เธอหยิบมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันคืออะไรอันนี้อะไรอะคะ
หมูทอดคือกินได้เลย
อ๋อ เมื่อกี้แม่งเอาหมูทอดอะใส่ในหม้อหม่าล่า
อ้าวไม่ก๋วยเตี๋ยวก็มีลูกชิ้นทอดมีอะไรอย่างนี้กินได้กลัวมันไม่สุกไม่มีอะไรนี่หมูทอดหยิบปั๊บกินเลย เอาใส่หม้อดีกว่าเอาใส่หม้อดีกว่า มันอาจจะวนมานานแล้วตอนนี้ก็คือหินน่ะต้องมันจะดีขึ้น
มา
มาอะไรอีกอะ
มา
หมูยังไม่หมดเลยมาไหนอะ
เคี้ยวนานจังวะ
มันไม่ค่อยละลาย <laughs> นี่ได้แล้ว
อืม
มาม่า
โอ้สักทีโอ้โหโอ้โห โอ้นี่มันมาจากตัวเถาดีว่ะ หมูทอดปะ
หมูทอดเศร้าเลยหินน่ะ <laughs> ไส้เป็ดมาว่ะเหมือนไส้เดือนเลยเนี่ย
เฮ้ยไส้เป็ดเหรอ นี่
บอกให้เลยนะหมูทอดอะลงน้ำดีขึ้นเยอะ
นี่ไปเยอะนะ
ต้องเล่าก่อนว่า
ว่า
ไอ้ร้านเนี่ยคือเขาดังเรื่องคิวนานนะแล้วก็ดูแบบบางคนต่อ4 ชั่วโมงเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
300 คิว
300 คิว4 ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพอมาเจอกับตัวเองครั้งแรกมาตอนดึกเลยแถวยาวมาก
นาน20-30 คนคอยอ่ะ
เลยกลับบ้านเลิกยอมแพ้
แล้วทุกครั้งที่เรากลับบ้านผ่านทางนี้ก็จะดูเรื่อยๆว่ามีคนไหมถ้าไม่มีคนเราจะมากิน
จะซะหน่อยซึ่ง
ไม่มีวันไหนที่ไม่มีคนนั่งคอยเราก็เลยแม่ง
วันนี้เราเลยลองใหม่เราเลยลองคิดดูว่าถ้ามากลางวันจะมีไหม
ตั้งใจเลยตื่นมาดูซิจะมีคิวให้ฉันไหมสุดท้ายได้คิวเลยชั้น3รู้เคล็ดลับแล้วถ้าอยากกินต้องมากินเวลาไหนน้องเขาบอกว่าตี
ใช่
2ตี 3คนจะเยอะเมื่อก่อนจะเปิดบ่าย 2ปิด 4 ทุ่มแต่เดี๋ยวนี้ขายดีมากเปิด 11 โมงปิดตี 4แต่นี่เป็นสาขา2นะอยู่ใกล้บ้านเราเลยตอนแรกจะไปกินสาขาแรกที่อยู่ตรง
ห้วยขวางประเด็นคือที่ไม่ไปกินสาขานั้นเพราะว่าสาขาเนี้ยสมมติเรามาแล้วเกิดคนเยอะเรายังถอดใจกลับบ้านได้แต่ถ้าไปห้วยขวางแล้วถอดใจไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้คิดเลยว่าถ้าสมมติรอสัก100 คิวก็จะกลับไปบ้านก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยขับรถมาใหม่เพราะมันแบบจากบ้านเรามันใกล้มาก
เออ ใช่
มืออะไรกึ่นไก่แล้วเหรอโอ้โหติดใจกึ่นไก่ขนาดเลยกึดๆเหรอ
อร่อยอร่อย
ถึงข่าวไส้เป็ดนะคะออกแสดอุ้ย
อ่ะไป ได้อยู่นะ
โอ้ยดีอ่ะกูดอะ
ไปใส่เป็ดต่อเนื่อง
มันร้อนเกินว่ะแล้วว่า
ลืมตาลืมตาลืมตาสู้กล้องไป ดูทรมานดีนะ
แฟนเนื้ออย่างต่อเนื่อง จะว่าพอจิ้มน้ำจิ้มอ่ะมันจะทำให้ความร้อนลดลงแต่ถ้าเราแบบจากหม้อมาเลยอ่ะ
ร้อน อะไรอ่ะ
fish
ปลานั่นเอง ร้อนอยู่นะ
ไอ อ๋อ
จะได้กินไหมวันนี้
อ๋อ อ๋อกลับไปนะก็ตัดลิ้นออกเลยพอง
ตอนนี้คือบอกให้เลยคือลิ้นตอนนี้เหมือนไม่มีมันแบบร้อนมากอ่ะเฮ้ยนี่ไงตามที่เขาบอกเลยตอนนี้2 โมงนี่ว่างๆเลย
ใครที่อยากมากินนะก็มาช่วงนี้บ่ายสองกำลังดีไม่ต้องรีบตื่นแต่เช้ามาเหมือนเราวันนี้เรารีบตื่นแต่เช้าเลย
นะ ตื่นมากินหม่าล่า
ตื่นมาอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินหม่าล่า
แต่งหน้าก่อน
แต่งหน้าเสร็จแล้วก็มากินหม่าล่า
กินกาแฟ
อ๋อแล้วเมื่อไหร่กินหม่าล่าวะ
กินกาแฟเสร็จแล้วค่อยมากินหม่าล่า
อ๋อเอ๊ะสุดท้ายตื่นเช้าก็มาถึงบ่ายโมงอยู่ดีถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีในการมากินหม่าล่าหนึ่งครั้ง
ไม่เพราะเรากลัวคนเยอะเราก็เลยรีบไง
ใช่มันน่ากลัวมากนะแต่ว่าวันนี้เรามี mission อยู่แล้วว่าต่อให้คิวยาวแค่ไหนเราก็จะรอนะวันนี้ก็เรียกว่าหายอยากเลยกับชาบูหม่าล่าสุกี้จินดา
อีกร้านหนึ่งที่ต่อคิวอย่างนี้แล้วไม่เคยกินนั่นคือเคปป้าเฉอยที่อยู่ในถ้วยสีนี่ไงเมื่อก่อนนี้เขาอยู่ในถ้วยสีอะ
ถ้าสมัยก่อนต่อแถวต้องไปต่อแถวซื้อไอ้เนี่ยไอ้ขนมปังกลมๆอ่ะมัน
โรตีบอยเฮีย
โรตีบอย
นานกว่าเคปป้าเฉอยอีก
ใช่ใช่ก็ใช่ไงเราบอกหมายถึงว่าป้าเฉยเราก็ไม่ได้กินแต่โรตีบอยเคยได้กินปะจำได้ว่า
เคยกินแต่ว่าไม่เคยไปต่อคิว
ถ้าต่อคิวอ่ะมันชิ้นละ100 เราซื้อมือสอง150คิวไม่โคตรยาวเลยนะสมัยนั้นอ่ะ
เออฝากเขาซื้อ เออตอนนี้หายไปไหนวะแล้วมาอยู่ดีเขาเลิกขายวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าไม่ครบ100 ไม้เราไม่เลิก
เพื่ออะไรก่อน <laughs>
กินเหมือนเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งอะลืมตาแฮะดูว่า mission นี้ทำได้ไหม
นี่เธอต้องมองไปที่กล้องเว้ย
อ๋อมันสั้นนะเนี้ย
เอามาเอายาวๆเลย
โอ้ย
นะเธอว่าอะไรอร่อยสุด
น้ำซุปกับน้ำจิ้ม
เราว่าอันนี้อร่อย
แล้วว่าน้ำซุปกับน้ำจิ้มเพราะว่ามันคือหม่าล่าเพราะว่าของเขาอะมันแบบราคาไม่แพง
<laughs> ที่เราชอบที่สุดคือกึ๋นไก่
กินไปกี่ไม้
กินไปสองไม้เองกินไม่เยอะเพราะว่าเรากินหลายๆอย่างไงแต่มีกึ๋นไก่เนี่ยที่ซ้ำ
ที่เราซ้ำบ่อยๆคือเนื้อเส้นมันนี่ประมาณ4ละ
และที่สำคัญนะครับหมูทอดนี่กินไปสองกินแบบกินเลยอันนึงไม่ work ต้มดีกว่าว่าแต่อันนี้อะไรดีกว่า
ไส้กรอก
อันนี้ก็กินได้เลยไหมครับ
ไส้กรอกจีน
นี่ให้ลองยังไงครับ อ๋อดึงออกมา
แล้ว
คิดตังค์คิดตังค์ <laughs> อ๋อเฮ้ยอ๋อแล้วหมุนเลยเฮ้ยอ๋อแล้วก็กินได้เลยอย่างงี้ชัวร์นะโอเค
หัวนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคอ่ะลองสีแดงก่อนลองสีแดงก่อนลองสีแดง
อ่ะอะไรน้องก็ชิมสีนี้
ไม่ใช่ <laughs> สีแดงนี่คืออะไรนะเนื้อไก่โอเคส่วนสีเขียวเป็น
อะไรเดี๋ยวน้องๆชิมนี้เอาไม่ใช่
ข้าวโพดเหรอ <laughs> แล้วทำไมต้องลองอะ
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
เฮ้ยข้าวโพดจริงข้าวโพดอร่อย
จริงใจดีต้องคนเราต้องจริงใจ
ข้าวโพดอร่อยมากเลยครับ <laughs> อร่อยครับเฮ้ยอย่างน้อยแกะเป็นมาค่อยๆกินทีละอันให้ชิมไก่ก่อนนะแบบเรากินก่อน
นะ เหมือนไส้กรอกแดงไง
อันนี้ธรรมดานี่อันนี้พิเศษเลย <laughs> special
กินข้าวโพดอ่ะ <laughs> เธอไม่ต้มในนี้อ่ะใส่หม้อเราดิกำลังเดือดๆเลยอุ้ยพอใส่แล้วมันพองขึ้นอ่ะเอาไปไปไป
เฮ้ยไส้กรอกนี่พอต้มดีขึ้นนะ
มาดูดีกว่าตัวรากบัวสุกไม่สุก
ร้อนถ้าสุกมันจะมันๆเนี่ยมันๆเนี่ยมันจะไม่กรอบๆนะ
ดีขึ้นแล้วน่ะ
เรามาบ่ายเสร็จบ่ายสามอ๋อมันนานรากบัวนี่เองมันนานรากบัวนี่เอง
แบบเกือบสุกอ่ะนั่งอีกชั่วโมงอ่ะได้อยู่
ไม่ได้วะ หมายถึงนั่งอ่ะไม่ได้
อ๋อ
อ๋อโอ้โห
อร่อย
เผ็ด
เราบอกว่าเผ็ดมากของเราอ่ะเขาเรียกว่าเผ็ดลิ้นชาอันเนี้ยสูตรเผ็ดมาก
ยอมแพ้เลย
อันเนี้ยของปอยจะเป็นหม่าล่าธรรมดาเพราะเรามันไม่ใช่คนธรรมดาเลยปะ
หม่าล่าธรรมดา เธอเป็นยังไง
คนบ้าคนบ้าคนบ้า อิ่มมาก
เอางี้นะก็คือตอนนี้ก็คือเต็มที่เลยกับสุกี้จินดา
ปิด เต็มคาราเบล ตอนนี้มันมีหลายสาขามาก
ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น
ก็หาแถวนั้น
แล้วก็แต่ละสาขาก็ลองหาเวลาดูว่าเวลาไหนเขาโอเคอ่ะแต่ถ้าไม่มีทางเลือกก็ไปนั่งรอต่อคิวเอาอย่างเราวันนี้ก็โชคดีที่ไม่ได้ต่อคิวนานนะแต่นั่งกินนานไงกินไป2
ใช่
ชั่วโมงแล้วเนี่ยเล่นไปเรื่อย <laughs> เฮ้ยราคาไม่แพงมากด้วยแล้วก็
ไม่ทะลุ100ไม้นะ เออราคาไม่แพง
รสชาติคือดีเลยยังไงก่อนจากกันให้คุณอิงฝากช่องไว้หน่อย
เออ ฝากช่อง EngEngGoEveryWhere ไว้ด้วยนะคะใครที่ดูแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ว่าใครที่เคยมาทานร้านสุกี้จินดาแล้วบ้างให้ด้วยนะคะ
ใครแบบว่าเคยรอนานกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็พิมพ์บอกได้
เรามาเทียบกันว่าใครจะนานสุด
หมายถึงรอใช่ไหม
ใช่
<laughs> อ๋อมันมีออเดอร์อยู่แล้วเลยเหรอ
อ้าวเขาดูได้ไงว่าพี่กินอะไรไปอ่ะ
เป็นคีตังหนูก็ต้องมาจิ้มที่พี่ทานไปอ่ะ
อ๋อ
อ๋อคือมาจิ้มตรงนี้เลย อ๋อโอเคครับโอเคนับอย่างนี้เลย
เขาก็ต้องมานับ เขานับไม้เขาจะได้โชว์ skill การนับแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เดี๋ยวขออนุญาตทวนนะคะของพี่มีน้ำซุปสองน้ำจิ้มสอง
ครับ ผ่อนจ่ายได้ไหมคะ
โอเคครับยังไงฝากร้านสุกี้จินดาไว้ด้วยนะครับสำหรับสาขานี้วังหินเปิด
อ่ะ จินดาไว้ด้วยนะคะ
11 โมงถึงตี 4มากินกันนะครับแล้วก็ส่วนคลิปหน้าเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
ปิดตี 4 EngEngGoEveryWhere นะคะเอ๊